สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับในวันนี้ก็ เป็นวันพิเศษสำหรับ ตัวผมเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับ เจ้าของช่องครอบครัวสายบุญทัวร์นะฮะ ในตอนนี้ช่วงเช้าผมก็ ซื้อ เนี่ยซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ ข้าวมาใส่บาตรตอนเช้านะครับ เพื่อ เสริมสิริมงคลให้กับ ตัวเราเองนะครับ และครอบครัวเราด้วยนะ วันนี้นะครับผมก็ รอ พระคุณเจ้าบิณฑบาต ผ่านตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่บาตรและกรวดน้ำ ไปพร้อมๆกันกับครอบครัวสายบุญทัวร์นะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ เดินมาบิณฑบาตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอใส่บาตรตรงนี้นะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
ธนาสิริสนิจังวุฑฒาปจายโน
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ใส่บาตรให้กับ พระภิกษุสงฆ์ที่มาบิณฑบาต ตอนเช้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ต่อไปเราก็จะ
ไปซื้อหมูปิ้ง
อ่าซื้อหมูปิ้งและข้าวเหนียว รวมไปถึง น้ำและเครื่องดื่มชูกำลัง ผม จะนำไปให้กับ คนที่ เก็บขยะในหมู่บ้านนะ ที่เขามาเป็นรถเก็บขยะคันสีเหลืองๆนะครับ ผมก็ได้ ให้เป็นประจำนะ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ในคลิปไว้ วันนี้ผมก็ จะนำลงไปใส่ในคลิป ให้กับ เอฟ ซี ครอบครัวสายบุญทัวร์ได้รับชมกันอีกนะครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้มาซื้อข้าวเหนียว หมูปิ้งที่ร้านป้าศรีนะครับ ร้านนี้อร่อยมากๆนะครับนะฮะ ผมอุดหนุนได้สามชุดนะครับ อันนี้คุณลูกสาวป้าศรี
ค่ะ ค่ะแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนลูกยังไม่หมดเสร็จเลยลูก
ตอนนี้เราก็ถึงรถขยะแล้วนะครับ นะฮะ
อ่าพี่ฮะ เติมพลังนะ ครับขอบคุณครับ คุณโชคดีทานอาหารกัน
ตอนนี้เราก็ได้ นำอาหารที่เราซื้อให้ให้กับคน คนเก็บขยะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมคลิปครอบครัวสายบุญออนทัวร์นะครับ ในวันนี้ก็เป็นวัน Happy Birthday ของ ตัว กับผมเองนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ การเงินก็ขอให้คล่องๆ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกันทั้งครอบครัวนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่ชนไม่เฉี่ยว เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเส้นทางนะครับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบพระคุณครับ